สวัสดีนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเราจะพาไปดูวิธีการจัดบ้านให้กบฮอร์นฟรอกโดยใช้ตะกร้าแมวกันนะฮะซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยนะครับผมก็จะเป็นกล่องเลี้ยงกบที่ผมจัดแล้วก็ใช้ประจำนะครับผมก็จะใส่ฟองน้ำลงไปใส่ถ้วยน้ำนะฮะเลี้ยงแบบนี้เลยนะครับโล่งๆนะครับไม่มีอะไรนะนี่แบบนี้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นซามูไรบลูนะครับเป็นตัวเมียนะครับผมคราวนี้ก็ในกลุ่มเลี้ยงกบนะครับเขาก็จะมีบางท่านนะครับใช้ตะกร้าแมวเลี้ยงนะซึ่งก็ดีนะครับซึ่งก็ดีนะผมก็เลยลองทำบ้างนะก็จะได้เป็นสภาพแบบนี้นะเพื่อนๆนะข้อดีของตะกร้าแมวนะครับผมมันก็คือถูกนะครับผมอย่างใบนี้ผมซื้อนะครับร้าน20 บาทมาฮะใบนี้ซื้อมาได้ในราคา80 บาทนะครับตะกร้านี้นะจะเป็นรูรอบๆเลยนะเรื่องการระบายอากาศนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ความสูงนะครับจะสังเกตว่าความสูงครับจะสูงกว่ากล่องที่ผมใช้อยู่ประจำนะนี่ของผมมันจะสูงแค่นี้นะแต่ว่าถ้าเป็นตะกร้าแมวรุ่นนี้นะก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับจะช่วยทำให้ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ข้างล่างนะครับมันจะใส่เป็นน้ำขังได้นะแต่ผมว่าระดับมาตรฐานที่เขาทำมานะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมผมว่าน้ำมันจะขังเยอะไปหน่อยนะผมก็เลย เจาะรูที่ตัวตะกร้านะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมก็เจาะรูไว้2รูตรงนี้นะไม่ให้น้ำมันสูงเกินไปนะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันขังนานๆแล้วเราเปลี่ยนน้ำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะเน่าได้นะครับผมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปรับระดับความสูงของน้ำที่จะให้มันขังได้นะว่าจะเอาประมาณไหนก็คือเจาะรูเพิ่มนะครับผมแล้วก็มีเทคนิคอีกอย่างนะฮะคือที่โรงงานเขาทำมานะครับมันจะลื่นมากๆเลยนะครับตรงพื้นเนี่ยฮะคือเราไม่ต้องปูตะแกรงเขียวก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะใช้กระดาษทรายนะครับขัดไปเบาๆนะครับผมขัดไปนะครับให้พื้นมัน ไม่ลื่นเกินไปนะเพื่อนๆเนี่ยขัดแบบนี้เลยนะขัดแบบนี้เลยถ้ามันพอแบบสากๆนะฮะเวลาน้องกบไปเหยียบ ไปอยู่ตรงนี้นานๆนะขาเขาจะได้ไม่ลื่นนะครับแล้วขาเขาจะได้ไม่แบะนะเนี่ยขัดแค่นี้พอนะครับใช้ได้แล้วนะพื้นเวลาจับดูก็จะมีความสากๆนะแบบนี้ก็คือใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะนี่นะ อันนี้สามารถใช้เลี้ยงกบได้นะเพื่อนๆนะนี่แบบนี้นะฮะผมวางคู่กันเลยเดี๋ยวผมจะลองใส่ฟองน้ำลงไปนะครับผม นี่นะเพื่อนๆอย่างตัวใบเขียวนะครับน้ำมันก็จะไม่ขังเหมือนตัวใบสีแดงเมื่อกี้นะมันก็จะไหลออกมาช่องนี้นะครับผมก็จะได้ระดับน้ำพอดีพอดีนะครับประมาณนี้ก็พอนะเพื่อนๆนะจากนั้นนะครับก็เอาตัวน้องกบนะครับเอาลงได้เลยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวกบที่ผมจะเลี้ยงไว้ในนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อเสียนะครับก็ต้องบอกว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าสีมันจะดูจี๊ดจ๊าดไปนิดนึงนะ มันจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ดูไม่หรูหรานั่นเองนะเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดแบบ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับผม แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้นะครับ ใช้ได้แบบไอ้นี่เลยนะ ใช้ได้ดีเลยนะ เนี่ยใส่ได้นะครับ มีฝาปิดล็อกนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการจัดบ้านให้น้องกบแบบราคาประหยัดนะครับผม แล้วก็ไม่คำนึงถึงแบบความสวยงามมากนะ เพราะว่าพอใส่ไว้แบบนี้นะ เราแทบจะมองไม่เห็นตัวน้องเลยนะ ไม่รู้ว่าแบบข้างในมีตัวอะไรอยู่นะ ก็ส่องลำบากนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ก็ยังเปิดแง้มแล้วก็เจอตัวแบบนี้นะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับผม ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะสองแบบนี้ ผมก็กำลังลังเลอยู่นะ ว่าจะเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดีหรือว่าใช้แบบเก่าดีนะ ซึ่งแบบเก่ามันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมบางครั้งก็อยากจะให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะ เพื่อจะได้แบบระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้ามีอะไรแบบอัปเดตกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาลงคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ